แล้งกระทบผลผลิตอ้อย อ้อยโตช้าข้อสั้นถี่ ปลายสิงหาฝนมาแน่ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง บ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวโซนกันด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการติดตาม Subscribe นะครับท่านผู้ชมสำหรับในปีนี้นะครับ หลังจากที่คาดการณ์กันว่าฝนจะดีนะครับหลังจากที่ฝนตกมาในช่วงต้นปีนั้น ถือว่าฝนดีมาแต่ต้นปีนะครับสำหรับในปีนี้ ก็คาดการผลผลิตอ้อยนั้นจะได้มากถึง แปดสิบถึงแปดสิบห้า ล้านตันนะครับแต่พอ เข้าสู่เดือนสิงหาคมนะครับ ปลายปลายเดือนกรกฎาคมนะครับเลยมาถึงเดือนสิงหาคมนั้น ฝนกลับทิ้งช่วงนะครับฝนกลับขาด ไปเลยทีเดียว อย่างมากก็เกือบจะหนึ่งเดือนนะครับ จึงทำให้อ้อยนั้น การเจริญเติบโตไม่เต็มที่นะครับ ซึ่งตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลายพื้นที่ที่เป็นแหล่งปลูกอ้อยนะครับได้รับผลกระทบจากฝนทิ้งช่วง นานถึง สี่ สัปดาห์ส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตและ ข้ออ้อยสั้นถี่นะครับสำหรับช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนั้นจะเป็นเวลาสำคัญที่มีฝนตกกระจายทั่วถึงส่งผลให้ดีต่อการฟื้นตัวของอ้อยนะครับ ก็ส่งผลดีต่อพี่น้องชาวไร่อ้อยที่จะได้บำรุงอ้อยอย่างเต็มที่นะครับในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนะครับฝนก็จะมาอาจจะเลยถึงเดือนกันยายนนะครับ ดังนั้นก็เป็นผลดีนะครับที่จะ ได้บำรุงอ้อยนะครับบำรุงต่ออ้อย และในช่วงนี้นะครับพี่น้องชาวไร่อ้อย บางส่วนนะครับบางพื้นที่ก็ได้มีการพักดินและเตรียมดิน เพื่อ เตรียมปลูกอ้อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก โดยจะระเบิดดินดานรองรับน้ำฝนนะครับ จะทำให้การปลูกอ้อยช่วงเดือนตุลาคม หกสิบสี่ ทำได้เร็วขึ้นดินเก็บความชื้นพร้อมที่จะให้อ้อยเติบโตผ่านหน้าแล้งผลผลิตครบอายุการตัดได้นั่นเองนะครับในช่วงนี้ก็เป็นการ เตรียมดินของพี่น้องชาวไร่อ้อย บางพื้นที่นะครับที่จะปลูก อ้อยความแล้งในช่วงเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับจาก การพยากรณ์อากาศภาพถ่ายทางดาวเทียมนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยานั้น จะมีฝนตกอย่างต่อเนื่องยาวถึงต้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห หกสิบสี่ อ้อยปลูกในนาและปลูกในที่รุ่มต่ำอาจได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขัง แตกรากตามลำตามข้อนะครับส่งผลเสียหายต่อค่าความหวานได้นะครับและอาจมีดินโคลนปนเข้าตอนตัดส่งโรงงานน้ำตาลอีกด้วยนั่นเองนะครับซึ่งในช่วง ปลายเดือนสิงหาถึง ต้นเดือนกันยายนก็เป็นช่วงที่ดีนะครับที่พี่น้องชาวไร่อ้อยจะได้เตรียม ดินนะครับไว้ปลูกอ้อยความแล้งนะครับและพี่น้องที่มีอ้อยก็จะได้บำรุงต่ออ้อยบำรุงอ้อยนะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับจะได้เพิ่มความหวานเพิ่มผลผลิตอ้อยให้อ้อยเจริญเติบโตได้ดีซึ่ง นับเวลาก็ยังอีกไม่นานนะครับก็จะถึงฤดูการเปิดหีบกันแล้วนะครับก็อยู่ที่ราวๆประมาณสามเดือนนะครับท่านผู้ชมก็จะได้ เปิดหีบ ในการรับอ้อยโรงงานน้ำตาลทั้งห้าสิบเจ็ดแห่งนะครับก็จะได้เปิด รับอ้อยเข้าสู่ หีบนั่นเองนะครับในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับในช่วงนี้ก็บำรุงอ้อยให้ดีนะครับ เพิ่มผลผลิตซึ่งราคาในปีนี้ก็เป็นที่แน่นอนนะครับไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทราคาที่จูงใจก็พี่น้องชาวไร่อ้อยก็จะได้กำไรจากผลผลิตที่เพิ่มหากบำรุงดีๆนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะครับ